La la long, a la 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 long, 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 long. All right. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Push it, push it some more.
สวัสดีครับเจอกับหมีกินผักอีกแล้วนะครับ กับเกม For Honor นะครับ Story Mode ไม่ได้เหรอ อ๋อ ต้องบังคับโถไวกิ้ง ไวกิ้งก็ไวกิ้งสิวะ โอเค ลุย เล่น กับคนเอาอันนี้เราเนื้อ
A year since Apollyon came.
เรื่องขำๆอะ
Our people starved.
ดูฉากต่อสู้อย่างเดียว ดูเนื้อเรื่องนิดหน่อย
And the worst of us fell on each other,
อันนี้ก็มาเผา บ้านคนอื่น
like beasts.
เอาฆ่าเขาอีก
Growing fat on their own people's
ไปดูแล้ว เอาหัวกระเด็นมานี่เลย อ๋อ แสดงว่าไวกิ้งทะเลาะกันเองนะครับ
We had come to do something about our people's vermin problem.
มีบอกท่า ใส่ไปเลยดิ นี่ไงฮะ บอกท่าไวกิ้งมาแล้วนี่ โอ้โห ซัดแหลก หมูสเต๊ะครับ
Let's burn that gate down!
เก็บ ไหนให้กูทิ้งอะไร บูม
The Vikings were long thought to be just a legend, a story we told ourselves, an ancient threat that once ruled the North.
เอ้ยอะ เอ้ยอะ
The Vikings were long thought to be just a legend, a story.
Burn that gate down!
ไหน หมดแล้วใช่ไหม อ๋อ ให้กูทิ้งอันนี้ โอเค นี่ศัตรูนี่หว่า อะไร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 โอ้ อีนี่นี่
Do not stand in our way!
นี่ไงมึง นี่ไง นี่ไงฮะ
That gate! Let's burn it!
ฮึ
Father, that was well done!
เก็บ อ๋อ อยู่ตรงนี้อยู่แล้ว โอ เค
To hell with you all!
เอาไปเลย บุ้ม เผา ไป เปิดประตู เปิดประตูที่ไหน อะไรเนี่ย
The food!
อาหาร ดีใจได้มัน ฝรั่ง
It's what we came for.
นี่นะเห็นเรา มาโอ้โห
Let's find the rest.
เอามันฝรั่งกลับบ้านไปกินดีกว่า
Our people. They had stolen their own people.
Unblockable
We were there to take it back.
Dodge ใครอยู่ไหนมาให้กูฆ่าซะดีดี อ่ะ นี่ไง ฮ่าฮ่าฮ่าขโมยขโมย
Surrender or die!
โอ้ย โอ้ย หมดแล้วพลัง โอ้โห โอ้โห บล็อกครับ บล็อกใหญ่เลย
Join the Warborn!
ตาย มึงด้วย มึงด้วย ตาย เพิ่มเลือดก่อนยั่ว เอ้ย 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 นี่ไงห้ามบล็อก ตาย โดนลุม ได้แล้วครับ เอาอาหารมา มันฝรั่ง
Food is life for our people. Guard it!
ไหนเนี่ย ไหนเนี่ย ทางไหนเนี่ย ทางไหนเนี่ย อันเน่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  เห็นนะจะบอกให้ เห็นนะจะบอกให้ เห็นนะ
Join us, Viking!
เห็นนะ โอ้ สับกะโหลกเขาให้ เรียบร้อย นี่ไง สับ เยอะเว้ย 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 ถอยครับ ถอย อันแน่ อันแน่ นี่ไง นี่ไง สับง่ายๆครับ ล่วงไป อันนี้อะไร สับกะโหลกครับ นี่ไง นี่ไง อะไรบล็อกอะไร สับ สับ
You don't have to die.
อย่า
Surrender! Someone's over there! Watch out! It's the enemy! That's right, scum! Run!
Join the Warborn! No need to die!
เผาซะเลย ลงมาเยอะ
Get them!
ปล้นสะดมเว้ยรู้จัก ไหม
Vikings record the exploits of their greatest heroes in stone. The markers remind them of the debt of glory that must be paid to enter Valhalla. To die in battle is one thing.
อะไร เนี่ย
To die a legend is another.
ตาย บูม
Burn everything!
หือ
We will have enough!
เฮีย บอกสิ หือ เอามาเอามันฝรั่งมา เรียบร้อย
Has brought us bounty!
เอาระเบิดไปกิน บูม เรียบร้อยครับไฟไหม้ตาย มีตรงไหนอีก
Except the food.
หมดแล้วเหรอ ขึ้นไป อ๋ออยู่ทางนู้นมันชี้ไปทางนู้น ข้างล่างนู้น ได้เลยอยู่ข้างล่างใช่ไหม อันนี้ไง
You don't have to die!
นี่ไงสับ
Surrender!
ยอมแพ้ซะไม่งั้นจะตาย นี่ เอาไปดิ ที่ของหมดอันนี้ไง เยอะแยะ วางระเบิดใส่ครับบุ้ม
Different raider might have been merciful.
ไป อันนั้นนั่นนั่นนั่น นี่ไง มึนเลยดิมึนเลยดิ มึนเลยสิ ตายครับ เรียบร้อย อ่ะเปิดเอาของมามันฝรั่งของข้า ข้าจะเอาไปทำเลขาย
We will
ไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเก็บของก่อนที่เก็บของก่อนดินี่ ปึ๊บแหม3อันเหมือนเดิมครับ
In the wild, the strong feed on the weak.
ทางไหนทาง ไหนมีอีกไหม โอ้ให้ขึ้นไปข้างบนนู่นเลย
Yet, in our civilized world, it is the other way around.
ไปพวกเรา
I will not allow that to continue.
โอ้นู่นเลยประตูใหญ่
I had come for more than food.
มาเลยมาเลยมาเล
I had come for Ragnar.
ย เดี๋ยว เผาอีนี่ก่อน ไม่ได้เว้ย เปิดประตูตรงนี้ก็จะเข้าไปเอาเลย อู้ เฮียไวกิ้งมันตลกว่ะ มาแล้วเอ้ยอย่าเดี๋ยวกูเอง มึงเองเหรอไม่ต้องถามมาซัดกันเลย
This was what I had come for.
ฮือฮือ อะไร สับ สับที่วะ เผลอเหรอ อ้าวตาสิสับ สับ สับ บล็อกเว้ย บล็อกเว้ย นี่ไงมึนไปเด มึนไปแล้วก็โดนโดน โอ้โหแม่งบล็อกเว้ย อุ๊ยสัตว์ อย่า บล็อก มึนเหรอไอสัตว์ โอ้ทำไงป้องกันบล็อกกูก็ลืมมาแล้วเนาะ อุ้ยเหี้ย อย่าเผลอเว้ยสัตว์ เรียบร้อย อุ้ยยังเว้ย นะมีเหวี่ยงลูกน้องกูมาอีกวิ่งหนีอีก วิ่งหนีอีก มีขี่ม้าด้วยเว้ย
I wasn't going to let Ragnar get away.
โอ้โห หลบ มันแน่ขี่ม้าหนีไอ้นี่ตุ๊ดเว้ย ตาย อุ้ยเกือบไป อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกับฉันนี่ตามมาอะไรนั่นๆยังอีกยังอีกยังอีก หลบเว้ยหลบ ตายไปสินั่นไหนไปทิ้งระเบิดทิ้งระเบิดทิ้งระเบิด โถ่เอ้ยอ่อนว่า หนีเป็นตุ๊ดเลยมึงหนีไปไหน มานี่มานี่ ตามกูมานี่ หนีกูไปไหนไอ้นี่ก็ ยุ่งจังเลยยุ่งจังเลยหลบ มันอะไรทิ้งระเบิดทิ้งระเบิดกูเห็นกูเห็น อย่าครับ นั่นหนีไปไหนหนีไปไหนอ่ะทิ้งระเบิดทิ้งระเบิด นี่มาอีกอะตายไป ทิ้งระเบิดเหรอหลบ หลบเว้ยหลบเว้ยอันนั้นนั่นมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ตาย ทิ้งระเบิดกูหลบเว้ย อันนั้นมาอีกแล้ว ตายดิตายไป ทิ้งระเบิดทิ้งระเบิดแหม เอาโยนเข้าไป ทิ้งระเบิดทิ้งระเบิดอ้าวไม่ทันแล้วนี่ครับ นี่ไงวิ่งหนีดีนัก กลิ้งเลย แพ้แล้วไม่ยอมรับวิ่งหนี ข้าต้องสั่งสอนนี่ หนี กระทุ้งท้องก็ให้
While all around you people starve! You and your warriors will learn to live like the rest of us!
บอกแล้วมึงอย่าเอาเลไปซ่อนนี่ไงกูจะเอามันฝรั่งมาแดก
Food for crows.
ฮะมึงเก็บไปแดกคนเดียวฮะตุนไว้เยอะขนาดนี้
Me to pick up farming!
มึงเอาไปกูจะเอาไปทำก๊อบก๊อบ กูไม่ยอมกูชอบเล บ้าที่สุด
So that's a no.
ก๊อบก๊อบก็อร่อยทำไมไม่กิน
Valhalla.
ฮะงั้นก็เชิญเลยอ่านไง ไม่ยอมเชื่อกินก๊อบก๊อบ มันฝรั่งต้องเอาไปทำเลเท่านั้น ไปพวกเรา พวกมึงเอาไง จะกินก๊อบกอบแล้วมึงจะกิน เล
You are in charge now.
โอ้ยเอาไงดีพวกเราก๊อบกอบก็งั้นแหละเลก็อร่อยนะครับพี่
Join us. We are with you.
โอเค มาร่วมกับกูซะ
They weren't much to look at,
ไปกินเลกับกูซะ นี่ได้เพื่อนแล้วครับ
but they were start.
ผมก็พากไปเรื่อยนะครับเกียรติอ่าน เกียรติฟัง เจอกันใหม่ episode หน้าสวัสดีครับ